ร้านเขาจะมีแจ่วฟรีสำคัญที่ตรงนี้เลยทีเด็ดเรามาเพื่อเพื่อสิ่งตรงนี้เลย
เดี๋ยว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 
เอานี่ดูความปุบปั๊บปุบปั๊บของไส้ดิ ซัดกระแจ่วอย่างนี้เลยโอ้โห หยดติ๋งลุยครับ
แต่เขาให้ผักฟรีน้ำพริกฟรีนะคะถ้าเกิดเอามาก็ต้อง
กินได้เลย
กินให้หมดเนาะอย่าไปตัก
จริง จริง
เยอะ
จากคุณสามทุ่มถึงห้าทุ่มนะฮะดูนี่ดูแหนม นี่
ให้ดูเฉยๆนะฮะ
กับนี่ มาปลาร้าบอง
อืม
ลุยครับ
โอ้โหถือถือจานรอ
อุปกรณ์เราพร้อมมากระหว่างทางที่พารากอนไปเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะร้านนี้ ที่ร้านเขาจะมีแจ่วฟรีสำคัญที่ตรงนี้เลยทีเด็ดเรามาเพื่อเพื่อสิ่งตรงนี้เลยอันนี้ปลาร้าเนาะใช่ไหมฮะอันนี้ปลาร้าผัดใช่ไหม อ่าแล้วก็อันนี้แจ่วปลาร้า อ่าแล้วก็อันนี้ฮะน้ำจิ้มแจ่วอีสาน แล้วก็อันนี้คืออะไร ไอ้พริกน้ำน้ำน้ำพริกแมงดาโอ้แมงดาด้วย แล้วก็อันนี้
หนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม แล้วนี่ปลาจ่อมใช่ไหมฮะ อ่าปลาจ่อมมีหกอย่างมาเรามาลุยกันของก็เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้คือหมู
อันนี้คือหมู หมูปิ้ง
หมูปิ้งครับมีหมูปิ้งมีไก่ปิ้งมีตูดมีปีก ตอนนี้เรามาเร็วมากไงของเขายังเพิ่งเริ่มตั้ง
อ่าเลือกอะไรบ้างคะ
จะอันนี้แจ่วบองเนาะใช่ไหม อันนี้บองมาปลาร้าบองมาใส่ลงไป อันนี้แจ่วปลาร้านะฮะลงมา โอ้โห อันนี้แมงดานะแมงดา
เอาแมงดาซะหน่อย
ปลาทูแมงดามาอย่างนี้
อ่าพริกแหนม
พริกแหนมต้องมานะฮะ พริกแหนมกินกับแหนม เราใส่ได้เลย
เขามี ทั้งแตงกวาถั่วฝักยาว
เออ หลายสิ่งอย่างมาก
ใดๆให้นะคะ
ใช่ ใส่มาแล้ว
ปิ้งไม่หยุดอุ้ยเดี๋ยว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 
ไส้มาสามเอานี่ดูความปุบปั๊บปุบปั๊บของไส้ดิ
อ
โอ้โหืขึ้นมาก่อนเลยฮะ
ม อ่าแล้วที่เราหยิบมาทั้งหมดนะคะ
เราพร้อมมากนะฮะอันนี้ไส้หมูนะฮะ มา ซัดกระแจ่วอย่างนี้เลยโอ้โห หยดติ๋งลุยครับ อืม แล้วดู อร่อยมาก ผักฟรีแจ่วฟรีซื้อไส้ซื้อหมูเลยก็จิ้มกินได้เลย อือหือ ปลาร้า เฮ้ย เลิศมากร้านนี้โคตรเด็ดเลยทีเด็ดเราลุยครับ
เขามีชื่อร้านไหม
ตามที่พี่สอนอ่ะ
ร้านร้านพี่วิสันจบ
อืม
มันจะอยู่ตรงระหว่างทางที่จากพารากอนไปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อืมต้องเรียน
เขาจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสาม มาสักบ่ายสามครึ่งจะกำลังดีเพราะเขาจะแบบ
เออ
ปิ้งอะไรเสร็จละ
อืมผักชีมา หอมมากเลยโคตรเด็ดเลยวะเดียวเลย เจ้ายังไงนี่กินหลายปีมากแล้ว อือแหนมหมู จับไปละ
และข้าวเหนียวนะคะจ้ำไป
อือหือจำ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  ลุยฮะ โอ้โห อร่อยมาก
แล้วโอปป้าชอบผักชีมากนะคะ เนี่ยกินทีอย่างนี้กินทีพวงหนึ่ง
อือหือ อืม ฟิน อือหือ แหนมเลิศมากวันดีเอ้ย
กินตรงนี้เลยเผื่อเราเติมน้ำพริก
สวัสดีครับ อืมอือหือ น้ำผึ้ง
โอ้โห ตามสบายจ้ะ
อือหือ สุดใจสุดใจ เหนียวมาก
เขามีตูดกับเนื้อใช่ไหม
อืม อือหือ จริงๆมีหลายอย่างมากนะฮะ แต่ เรามาเร็ว เดี๋ยวนี้ก่อนลุยฮะ
ปกติว่าดีไม่ค่อยพูดคำว่าตูดนะคะจะพูดคำว่าก้นแต่พอพูด
อืม
ตูดไก่มันต้องตูดไก่เนาะมันก้นไก่ไม่ได้
สุดใจ อืม ต้องสุดใจครับ
ใช่ไหม เออมันต้องพูดว่าตูดอ่ะ
อืม โอ้โห หอมข้าวเนื้อแจ่วฟรีโคตรดีเลย อืม เนื้อไก่
นี่ส่วนเนื้อแล้ว
อืม แมงดาแมงดา โอ้โห หอมฉุย
เยิ้มใช่
ลุยฮะ อือหือ ไก่นุ่มมาก อร่อยมาก
ก่อนลงมาจากรถเราเช็ดมือเรียบร้อยนะคะเพราะเรารู้ว่าเราจะใช้มือกิน
ร้านนี้ ใช่ครับ อือหือ ข้าวเหนียวจ้ำเลย
อืม
เนี่ย เนื้อ
เห็นไหมผักจะหมดแล้วสุดท้ายเหรอเธอกินหมูเหรอ
ยังเอาเนี่ยได้มาเนี่ย มาดูไส้นะฮะ กับปลาร้าบองแบบนี้นะฮะ ลุยครับ
กลิ่นดีมากกลิ่นที่ถูกต้อง
อืม
ปลาร้าที่แซ่บนัว
กรอบนอกนุ่มใน
เนี่ยหมดแล้วผัก หมู
หมูย่าง
อ่ะหมุนหน่อยหมุนติ้วติ้วหน่อย
อือหือ
หมุนสักหนึ่งรอบอืม
กับจับปลาร้า จัดหนักๆเต็มๆอย่างนี้
โอ้โห
โอ้โหหยดติ่งนะลุยฮะ
สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มและเที่ยงคืนฮัลโหลนะคะ
อือหือ
โอ้ย้อยค่ะทิชชู่อยู่นี่ค่ะคุณ
อร่อยตรงข้ามเรียนปทุมวนารามนะฮะสามโมงเย็นเป็นต้นไปร้านนี้ประจำการอยู่สุดยอดมากครับโคตรเสียบเลยเด็ดจริงเจ๋งมาก